ปีใหม่นี้ขอให้ท่านที่ลัคนาสถิตราศีพฤษภ กล้ากล้าปฏิวัติตัวเอง และแม้จะผันผวนมากเรื่องงาน แต่ก็มีเกณฑ์ซ้อมรับโชคใหญ่และบุญเก่า ก่อนจะไปรับในปีหน้า
โหรฟองสนาน จามรจันทร์ ได้ทำนายไว้ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เกี่ยวกับเค้าโครงชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของท่านที่เกิดลัคนาสถิตราศีพฤษภ สำหรับคลิปนี้ เป็นการทำนายตามลัคนา ไม่ใช่การทำนายตามราศี ซึ่งนับตามวันที่เกิดว่าเกิดอยู่ในเดือนไหน ท่านที่ยังไม่ทราบว่า ตัวเองเกิดลัคนาราศีอะไร สามารถเข้าไปดูวิธีการ ผูกดวงง่ายๆด้วยตนเอง ได้ที่คลิปในช่องนี้ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ลัคนาสถิตราศีพฤษภ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังอยู่ในช่วงของการปฏิวัติสถานะตัวเอง ส่วนเรื่องงานผันผวนมาก แต่มีช่วงซ้อมรับโชคใหญ่ และบุญเก่าหนุนนำ ในบรรดาเกณฑ์บวกลบที่จะเกิดในชีวิตคนลัคนาราศีพฤษภ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น คาดว่าภาพใหญ่จะเป็นดังนี้ ลัคนาสถิตราศีพฤษภ กับดาวจรสำคัญที่ทำมุมกับดวงชะตาพวกท่านตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ มฤตยูจร เดินอยู่ในราศีพฤษภตลอดปี มีเดินผิดปกติในบางช่วง พระเสาร์จร เดินอยู่ในราศีกุม ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะย้ายราศีมาเดินในมีน ระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเดินผิดปกติถอยหลัง เพื่อกลับเข้าราศีกุม ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะวกกลับมาเดินหน้าในราศีกุมวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระราหูจร เดินในราศีมีน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะกลับไปเดินในราศีกุม ตั้งแต่ ห้า พฤษภาคมจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พฤหัสบดีจร เดินในราศีพฤษภตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วจะเข้าเดินในราศีเมถุน วันที่ สิบสาม พฤษภาคมถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นจะเข้าเดินในราศีกรกฎ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเดินผิดปกติ วกกลับเข้าราศีเมถุน ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมดนี้คือการโคจรของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ ซึ่งจะส่งผลด้านบวกและด้านลบให้กับท่านที่ลัคนาสถิตราศีพฤษภ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ ท่านที่ลัคนาราศีพฤษภยังอยู่ในระยะ เจ็ด ปีของการปฏิวัติ เปลี่ยนแปลงใหญ่สถานะที่เริ่มมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว จะมีการสะสมพลังที่จะทำให้สถานะหรือตัวตนของพวกท่านเปลี่ยนแปลงไป หากอึดอัดมาก จะต้องกล้าหรือยอมรับการเปลี่ยนแปลง หากไม่เปลี่ยนแปลงพวกท่านจะถูกสถานการณ์รอบข้างทำให้เปลี่ยน แม้ฝืนได้ พวกท่านก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เช่น จากเดิมเป็นสมาชิกพรรค เปลี่ยนมาเป็นตั้งพรรคการเมืองเอง หรือเคยเป็นข้าราชการ ก็อาจจะพัฒนาขึ้นเป็นผู้บริหาร เป็นต้น ประเด็นคือ คนเรามักจะไม่ค่อยกล้าเปลี่ยนตัวเองหรือสถานภาพ แต่อิทธิพลของเกณฑ์นี้ คือดาวมฤตยูจรทับลัคนา คงยากที่จะหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับฝีมือพวกท่านในการบริหารจัดการชีวิต เพราะผลสรุปจะออกมาได้ทั้งบวกหรือลบ ทางโหรคาดผลได้แต่เพียงว่า เมื่อท่านยืนอยู่หน้าบ้านในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง พวกท่านจะถามตัวเองว่า ชีวิต หรือสถานภาพ หรือตัวตนของพวกท่าน มาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ตั้งแต่ต้นปี จนถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเกณฑ์แนวบวก แต่มียกเว้นบางท่าน ด้วยสิ่งที่เรียกว่า กมุตเกณฑ์ คือ พฤหัสบดีจรทับลักษณ์ กมุตแปลว่า ดอกบัวที่ใช้บูชาพระ อันจะทำให้ท่านมีพุทธจริต หรือใช้ความคิดด้วยความรอบคอบ สุขภาพดีขึ้น รู้สึกมีความสุข มีโอกาสหารายได้พิเศษ มีความนึกคิดที่ดี สมองแจ่มใส เกณฑ์นี้ หากมีคนมาหาเรื่องระราน ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือ ตามโฉลก ผู้มีศักดิ์ จากบีทา ภายหลัง จึงราชา ให้ลาภา คนยำเกรง หากมีด้านลบสาหัสจากเกณฑ์ร้ายอื่นที่จะเกิดในชีวิต เกณฑ์นี้ก็จะช่วยลดทอนลง หากเกณฑ์ลบมาก จะเหลือเป็นลบน้อย หากเกณฑ์ลบเล็กน้อย ก็จะช่วยปัดเป่าให้คลายได้ ตั้งแต่ต้นปี จนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกท่านจะมีโชคจากวงสังคม หรือเพื่อนฝูง หรืองานพิเศษ หรือรายได้พิเศษ หากจะมีรายได้เพิ่มจากงานหลัก ก็ต้องต่อยอดงานหลักออกไป เช่น ได้โบนัส หรือได้ค่าตอบแทนจากยอดขาย และยิ่งมีการเคลื่อนไหวหรือเดินทาง หรือขยับขยายงานแล้ว จะดีกว่าอยู่นิ่งๆ ตามโฉลก ขอบยาตรา มีชัยยา ลาภสมบูรณ์ ตั้งแต่ต้นปี จนถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้จะมีโชคจากงานหลัก แต่มีอาการออกแนวลบแทรกเข้ามา คือ ศัตรูใหญ่รบกันในวงทำงาน ทำให้ชีวิตท่านเดือดร้อนใจ เหมือนไฟสุม ตามโฉลก ให้เกรงไฟ ศัตรูใหญ่ จะทำนรงค์ หรือบางท่านอาจโชคร้าย เจอไฟไหม้บ้านเข้าจริงๆ ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม จนถึงสิ้นปี สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด จะผันผวนเรื่องงานหลัก หรือนา หรือกิจการ หรือชื่อเสียง เกียรติยศ ระยะนี้หากท่านยังไม่ได้งานก็จะได้งาน หรือเปลี่ยนงานเปลี่ยนนาย หรือมีเรื่องหงุดหงิดรำคาญใจในงาน หรือมีคู่แข่งกิจการมาอยู่ใกล้ๆ ตามโฉลก ศัตรูปอง จะคอยจอง ทำบีทา ช่วงนี้ต้องระวังการเปลี่ยนแปลงโดยใช้อารมณ์ ต้องทนไปประมาณ สิบแปด เดือน จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เกณฑ์นี้ก็จะเปลี่ยนแล้ว เมื่อทนได้ภายใน สิบแปด เดือนนี้ ท่านอาจจะกลายเป็นหนึ่งในคนสำคัญของวงการงานนี้ก็ได้ เกณฑ์บวกแกมลบด้านการเงิน ระหว่างวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีโอกาสเพิ่มรายได้เรื่อยๆ แม้จะเป็นแบบกระปริบกระปรอย เพียงแต่จะมีค่าใช้จ่ายสำหรับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย หรือประมาท เกณฑ์นี้หากมีข้อพิพาทเรื่องเงิน ก็น่าจะมีทางเจรจา หรือยอมความกันได้ ตามโฉลก ศัตรูมีมาคืนดี โอนอ่อนเอง สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีลางซ้อมรับโชคใหญ่ระยะสั้นๆ ก่อนไปรับเต็มที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยโชคใหญ่นี้มีเงื่อนไขว่าเสียอะไรไปแล้วหากสู้กลับก็จะได้คืนมา ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้จะมีโชคจากงานหลัก แต่มีอาการแนวลบแทรก คือศัตรูใหญ่รบกัน ทำให้ชีวิตท่านเดือดร้อนใจเหมือนไฟสุม ตามโฉลก ให้เกรงไฟ ศัตรูใหญ่ จะทำนรง หรือบางท่าน อาจโชคร้ายเจอไฟไหม้ จริงๆก็มี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเกณฑ์ซ้อมรับบุญเก่า เกี่ยวกับเรื่องนายหน้ากินเปอร์เซ็นต์ ติดต่อสื่อสาร หนังสือ หรือการประพันธ์ การเดินทางทั้งใกล้และไกล หรือญาติสนิทมิตรสหาย หรือเพื่อนบ้าน ตามโฉลก ถึงบุญเพลง คนยำเกรง ให้ลาภา มียกเว้นบางท่านอาจไม่ใช่บุญเก่า แต่เป็นกรรมเก่าแรงจัด เกณฑ์นี้แม้จะเป็นไปอย่างยึกยึกยักยัก แต่จะรับเต็มที่อีกครั้งในปีหน้า วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลับมารับเกณฑ์บวกแกมลบ ในเรื่องเงินอีกครั้ง มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แม้จะเป็นแบบกระปริบกระปรอย เพียงแต่จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย หากมีข้อพิพาทเรื่องเงินเกิดขึ้น เกณฑ์นี้ก็น่าจะช่วยให้มีทางเจรจา หรือยอมความกันได้ ตามโฉลก ศัตรูมีมาคืนดี โอนอ่อนเอง แม้พวกท่านจะลัคนาสถิตราศีพฤษภเหมือนกัน แต่การรับเกณฑ์บวกลบจากดาวจร จะแตกต่างกันไปในแต่ละดวงชะตา แต่หลักใหญ่ๆ ไม่น่าจะผิดจากเกณฑ์นี้ ดังนั้น ปีนี้ขอให้ท่านกล้าที่จะปฏิวัติตัวเอง แม้จะผันผวนมากในเรื่องงาน แต่ท่านยังมีเกณฑ์ซ้อมรับโชคใหญ่ และบุญเก่าหนุนนำ ก่อนที่จะไปรับเต็มๆในปีหน้า ที่สำคัญคือ ดวงดาวบนท้องฟ้า เป็นแค่สิ่งนำทาง แต่การกระทำเป็นของตัวเราเอง
ลัคนาพฤษภกับเค้าโครงชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปดกว้างๆมากๆ แต่ละคนจะแตกต่างกันไป ตามพื้นฐานดวงชะตาเดิม แม้แต่ฝาแฝดก็เป็นจุดตั้งรับไม่เหมือนกันนะคะ เอาเค้าโครงกว้างๆไป ในบรรดาเกณฑ์บวกลบที่จะเกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าเกณฑ์สำคัญที่จะเกิดในชีวิตท่านที่ลัคนาสถิตราศีพฤษภ ทำนายตามลัคนาเท่านั้นนะคะ โปรดอย่านำไปใช้ผิดประเภทแบบชาวราศี เพราะแต่ละท่านมีรายละเอียดของจุดตั้งรับในชีวิตไม่เหมือนกัน คาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นดังนี้ หนึ่ง ยังอยู่ในระยะเจ็ดปีของการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงใหญ่สถานะตัวตน ที่เริ่มมาตั้งแต่ประมาณกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว สถานะของพวกท่านเองหรือสิ่งแวดล้อม โดยอาการที่จะเป็นคือจะมีการสะสมพลังที่จะทำให้สถานะหรือตัวตนของพวกท่านเปลี่ยนแปลง ถ้าอึดอัดก็จะต้องกล้าหรือยอมรับการเปลี่ยนแปลง หากไม่พวกท่านจะถูกเปลี่ยน ถ้าฝืนได้พวกท่านจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เช่นจากสมาชิกพรรคมาตั้งพรรคการเมือง เป็นหัวหน้าพรรคเอง หรือเคยเป็นข้าราชการรับเงินเดือนอยู่ ก็มาเป็นข้าราชการบำนาญ แล้วก็จะเป็นไปในระยะเวลาเจ็ดปีนะคะ ประเด็นอีกอันหนึ่งก็คือคนเรามักจะไม่ค่อยกล้าเปลี่ยนตัวเองหรือสถานภาพ แต่อิทธิพลของเกณฑ์นี้มฤตมฤตยูจรทับลัคนา คงยากที่จะหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงแล้วอย่างน้อยก็ยังมีทางไปหรือทางรอด ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ ฝีมือของพวกท่านในการบริหารจัดการชีวิต เพราะผลสรุปจะออกมาได้ทั้งบวกหรือลบนะคะไอ้นี่เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะมันคือมฤตยูเจ้าของภัยอาเพศ จึงทางโหรคาดผลให้พวกท่านได้แต่เพียงว่า เมื่อยืนอยู่หน้าบ้านในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แล้ว พวกท่านจะถามตัวเองว่า โอ้ชีวิตและสถานภาพ ตัวตนของพวกข้าพเจ้า มาถึงจุดนี้ได้อย่างไรกัน ข้อสอง ยังออกแนวบวก แต่วงเล็บให้ว่ามียกเว้น คือตั้งแต่บางท่านคือไม่เหมือนกันไง แต่ยังออกแนวบวกอยู่สำหรับพวกท่านส่วนใหญ่ คือตั้งแต่ต้นปี ถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ออกแนวบวกด้วยสิ่งที่เรียกว่ากมุตเกณฑ์พฤหัสบดีจรเลขห้า ทับลัคนา อันจะทำให้พวกท่านมีพุทธจริตหรือใช้ความคิดด้วยความสุขุมรอบคอบ สุขภาพมีแนวโน้มดีขึ้น พวกท่านจะรู้สึกว่ามันมีความสุขเหมือนยืนอยู่บนยอดหญ้าพฤหัสบดีจรทับลัคนาแล้วก็ไม่เป็นกาลีด้วยนี่โอ้โหถ้าเป็นกาลีนี่นรกมาเยือนเลย แล้วก็มีโอกาสได้รายได้พิเศษ มีความนึกคิดที่ดี สมองแจ่มใสเกณฑ์นี้ หากมีคนหาเรื่องร้าราน ผู้ใหญ่กว่าจะช่วยเหลือตามโฉลก ผู้มีศักดิ์จักบีทา ภายหลังจึงราชาให้ลาภาคนยำเกรง อีกทั้งเกณฑ์นี้หากมีด้านลบสาหัสจากเกณฑ์ร้ายอื่นที่จะเกิดในชีวิตถึง สิบสาม พฤษภาคม หกแปด นะคะ ก็จะช่วยลดทอนลง เหลือลบ หากเกณฑ์ลบจะเหลือลบน้อย หากเกณฑ์ลบน้อย รอจะเกิดก็จะช่วยปัดเป่าไปได้ เกณฑ์นี้ออกมาแบบนี้เป็นตำราการคานกันของอำนาจดวงดาว พฤหัสบดีให้คุณก็อาจคุ้มภัยถึงขนาดนี้เลย ยกเว้นถ้าพวกท่านคนไหนโชคร้ายอยู่ในช่วงพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะ ผีพฤหัสบดีให้โทษแก่ลัคนาใครบ่มีพระเคราะห์ใดๆอาจคุ้มจากคลองแลนาขนาดนั้นสามออกแนวบวกเอ่อคือตั้งแต่ต้นปีถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกท่านมีโชคจากวงสังคม หรือเพื่อนฝูง หรืองานพิเศษ หรือรายได้พิเศษ วงเล็บที่ไม่ใช่งานหลัก หรือหากจะได้จากงานหลักก็จะต้องต่อยอด เช่น ได้โบนัส หรือได้ตอบแทนตามยอดขายที่ไม่ใช่เงินเดือน ยิ่งมีการเคลื่อนไหวหรือเดินทางหรือขยับขยายแล้วจะเข้าท่ากว่าอยู่นิ่งๆตามโฉลก ขอบยาตรามีชัยยาลาภสมบูรณ์ ถึง ห้า พฤษภาคม หกแปด นี่ถ้าพูดง่ายๆ พระราหูให้คุณพวกท่านนั่นแหละ เกณฑ์ที่สี่ ออกแนวบวกแกมลบ เริ่มตั้งแต่ต้นปีถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้จะมีโชคเรื่องงานหลัก แต่มีอาการลบแทรก มีโชค เพราะว่าพระเสาร์มาจากสุภะของพวกท่านนะ เข้าพบกรรมะ ก็เลยจะมีโชคเรื่องงานหลัก แต่ว่าก็มีด้านลบตามมา คือจะมีศัตรูใหญ่ในวงงานรบกันทำให้เดือดร้อน ใจเหมือนไฟสุมตามโฉลก ให้เกรงไฟศัตรูใหญ่จะทำนรงค์ส่วนใหญ่ได้อะไรดีๆ เรื่องงานเรื่องนาย แล้วก็พอเข้าไปแล้วตูมเจอปัญหาศัตรูใหญ่รบกันบางทีนายสามคนรบกันเดือดร้อนกันไปหมดหญ้าแพรกจะแหลกราน หรือบางท่านโชคร้ายเจอไฟไหม้เข้าจริงๆก็มี มาเกณฑ์ที่ห้าออกแนวบวกแกมลบที่สุดจะท้าทาย และผันผวนเรื่องงานหลัก หรือนาย หรือกิจการหรือชื่อเสียงกิตติยศ เริ่มตั้งแต่ ห้า พฤษภาคมถึงสิ้นปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบแปด ห้า พฤษภาคม หกแปด นะคะ เช่น ระยะนี้หากยังไม่ได้งานอาจจะได้งาน หรือเปลี่ยนงานเปลี่ยนนายบ่อย หรือมีเรื่องหงุดหงิดรำคาญใจในงานทำให้อยากเปลี่ยน หรือไม่บางท่านเนี่ยมีคู่แข่งกิจการมาอยู่ใกล้ๆ หรือมีคู่แข่งขันในงานมานั่งโต๊ะติดกันก็มีนะคะ ตามโฉลกศัตรูปองจะคอยจองทำบีทา จะมีอันไม่สบอารมณ์เรื่องงานนายกิจการช่วงนี้ก็ต้องระวังการเปลี่ยนแปลงโดยใช้อารมณ์ เพราะทนทนไปสัก สิบแปด เดือนถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เกณฑ์นี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ข้อ หก เกณฑ์บวกแกมลบเรื่องเงิน ระหว่าง สิบสาม พฤษภาคม ถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีโอกาสได้เรื่อยๆ แม้จะกับปลิบกระปอย เพียงแต่ต้องจ่ายสำหรับเรื่องเก็บไข้ได้ป่วยหรือประมาท เกณฑ์นี้หากมีข้อพิพาทเรื่องเงิน ก็น่าจะมีทางเจรจาหรือยอมความหยวนหยวนกันได้ตามโฉลก ศัตรูมีมาคืนดีโอนอ่อนเอง พฤหัสบดีเดินในราศีมิถุนมาตรฐานปรเกษตรนะคะ แต่ก็เป็นอุจจาวิราชนะ แบบอุจจาวิราชกับราชาโชคเนี่ยผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหามันก็มาเอง ถ้ามีปัญหาพิพาทเรื่องเงินลองเจรจากันดู ข้อเจ็ดลางซ้อมรับโชคใหญ่ระยะสั้นๆ ระหว่าง สิบเก้า พฤษภาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะไปรับเต็มที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป โดยโชคใหญ่นี้มีเงื่อนไขว่าหากเสียอะไรไปก่อนหน้านั้นแล้ว สู้แล้วจะได้กลับคืน ฉะนั้นระหว่าง สิบเก้า พฤษภาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ซ้อมสู้ชิงของที่เสียกลับไปแล้ว ให้กลับมาไปพลางก่อน ข้อ แปด กลับมารับแนวบวกแกมลบอีกรอบ คือตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้จะโชคเรื่องงานหลัก แต่ก็มีอาการลบแทรก คือศัตรูใหญ่รบกันทำให้ชีวิตเดือดร้อนใจเหมือนไฟสุม ตามโฉลกให้เกรงไฟศัตรูใหญ่จะทำนรงค์ หรือบางท่านโชคร้ายเจอไฟไหม้เข้าจริงๆก็มี คือดาวพระเสาร์อ่ะมันเดินผิดปกติสองราศี ข้อเก้า เกณฑ์บวกเสริมมาให้ซ้อมรับบุญเก่าแรงมาก มียกเว้นบางท่านอาจจะเป็นกรรมเก่าแรงจัดนะคะ นี่คือพฤหัสบดีที่จะเดินเข้าราศีกรกฎภพที่สามของพวกท่าน เริ่ม หนึ่ง ตุลาถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นบุญเก่าเกี่ยวกับนายหน้ากินเปอร์เซ็นต์ติดต่อสื่อสารหนังสือหรือประพันธ์ หรือการเดินทางทั้งใกล้ไกลหรือญาติสนิทมิตรสหาย หรือเพื่อนบ้านตามโฉลกถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภา เกณฑ์นี้แม้จะเป็นไปอย่างยึกยักบ้าง ก็ซ้อมไว้รับเต็มที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างน้อยก็ซ้อมเรื่องบวกสองช่วง เกณฑ์ที่สิบเกณฑ์สุดท้าย กลับมารับเกณฑ์บวกแกมลบเรื่องเงิน ระหว่าง ยี่สิบสาม ธันวาถึงสิ้นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ย้วยไปถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่มีโอกาสได้เรื่อยๆ เพียงแต่ต้องจ่ายสำหรับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย กล่าวโดยสรุปแม้จะลัคนาสถิตราศีพฤษภเหมือนกัน แต่การรับเกณฑ์บวกลบจากดาวจรจะแตกต่างกันไปในแต่ละดวงชะตา แต่หลักใหญ่ไม่น่าจะผิดจากเกณฑ์นี้ สำคัญคือดวงดาวบนท้องฟ้าเราใช้เป็นแค่สิ่งบ่งบอก แต่การกระทำเป็นของเราเหมือนพระพุทธองค์บอกกับศิษยานุศิษย์บอกว่าตถาคตไม่สามารถใส่ความเป็นอรหันต์ใส่มือใครได้ อยากได้ก็ทำเอง ร้อยโหนบอกเกณฑ์บวกถ้าไม่ทำก็ไม่มีทางได้ ร้อยโหนบวกเกณฑ์ลบ แต่ถ้าพวกท่านสู้อาจจะสู้ได้